เมื่อวานนี้เราเป็นปลื้มกันทุกคนนะครับ เมื่อน้องธนัทเนี่ยติด1ใน 15 เด็กอัจฉริยะที่สุดของโลกเราได้พูดถึงเขาเมื่อวานนี้แล้ว และเช้าวันนี้เขาอยู่กับเราด้วยนะครับคุณผู้ชมต้องขอบอกว่าอัจฉริยะสร้างได้จริง ๆ อายุแค่ 11 ปีนะฮะเก่งมากน้องคนนี้ขอต้อนรับน้องธนัทและคุณแม่อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีฮะ น้องครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเมื่อวานยังเพิ่งพูดถึงอยู่เลยนะ คุณแม่วัชราพรเปลวเทียนยิ่งทวีจำนามสกุลนี้ได้เลยนะครับใครจะถามก่อนใครจะถามก่อนคุณถามก่อนไหม
วัด ครับ
อ่า
ผมถามก่อนแล้วกัน
บอสก็ดีกว่า
อ้าว
ธนัท เบลอหน่อยธนัทรู้สึกยังไงบ้างที่เราเป็น1ใน 15 ของเด็กที่
อัจฉริยะ ของโลก
ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับที่ได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในเด็ก 15 คนนี้ครับ
ค่ะ
แต่ผมว่านี่ยังเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่าผมเพิ่งอายุ
ครับ
ค่ะ
11 แล้วมันยังมีอะไรอีกเยอะเลยครับที่ผมต้องเรียนรู้อะครับ
อ๋อ อายุ 11
อืม
คนลุกอ่ะ
พูดเหมือนผู้ใหญ่เนอะ
เด็กมากอ่ะจริงๆแล้วอ่ะอายุอ่ะ
เหมือนผู้ใหญ่อะ ต้องถามคุณแม่ค่ะว่าเพราะอะไรอะคะเพราะอะไรทำไมน้องเขาถึงติด1 ใน 15เด็กอัจฉริยะอะคะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะคิดว่าส่วนหนึ่งเป็นศักยภาพของเขาอะนะคะที่มีมาตั้งแต่เด็กดิฉันคิดว่าธนัทจริงๆก็คือเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเพียงแต่ว่าเขามีโอกาส
ค่ะ
อือฮึ
ที่ได้สัมผัสที่ได้เรียนรู้สิ่งที่เขาอยากจะรู้ตั้งแต่เด็ก
ฮะ
ค่ะ
นะคะโชคดีของเขาคือเขามีคุณพ่อคุณแม่ซึ่งดูแลเขาตลอดเวลา
อืม
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงเราดูแลเขาเองเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เขาสื่อสารกับเรา
24 ชั่วโมง
เราจะเอามาคิดต่อว่าอันนี้ควรจะได้รับการส่งเสริมพัฒนาหรือเปล่าให้เขาได้ลองบางสิ่งบางอย่างลองแล้วไม่ชอบเราก็หยุด
ครับ ครับ
บางอย่างลองแล้วเขาไปได้ทำได้ดีแล้วเขามีความสุขที่จะทำเขาก็ทำต่อเนื่อง
ครับแม่ อืม
เริ่มคุณแม่เห็นลูกตัวเองเนี่ยว่าเด็กคนนี้เป็นอัจฉริยะตอนไหน
อืม
เราไม่ได้เห็นว่าลูกเราเป็นอัจฉริยะค่ะเราเห็นเพียงว่าลูกเรา ชอบทำอะไรแล้วก็มีความสามารถที่จะทำอะไรได้ดีเราเริ่มจากตรงนั้น
อืม
นะคะทีนี้เมื่อเขาทำได้ดีเขามีความสุขที่ทำ
อืม
skill หรือทักษะมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
คือแม่เริ่มให้เขาศึกษาตั้งแต่อยู่ในท้องเลย
โอ้ไม่ละค่ะในท้องดิฉันก็ดูแลตามปกติค่ะเป็นคุณแม่ตั้ง
ปกติ
อ๋อ
ครรภ์ตามปกติ
เพราะมดดำเขาเล่าให้ฟังว่าคุณแม่เปิดเพลงโมซาร์ทตอนที่
แม่จะเปิดเพลง
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นส่วนใหญ่เราร้องให้เขาฟังมากกว่า
ค่ะ
มดดำก็มีแต่งเติมเอง
คือ
แต่งเติม
ใช่
เมื่อวานนี้ธรรมยันตีธรรมยันตี
เล่าบิวมากเลย เป็นธรรมยันตี แต่งเติม
จริงๆแต่คุณแม่นี่แบบว่าทุ่มเททั้งให้กับน้อง
ทั้งพ่อทั้งแม่ค่ะเราทีมเวิร์กเสมอเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เราให้เรื่องทุกเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับลูกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราจะคุยกัน
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
คืออะไรก็ตามถ้าสมมุติเราคิดว่ามันไม่ใช่เราจะเปลี่ยนทันที
ค่ะ
ครับแม่
ค่ะ
เราจะปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่พอปรับเร็วเปลี่ยนเร็วเนี่ยลูกก็จะพัฒนาไปได้เร็ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
และอยากรู้ว่าการเรียนที่บ้านนะคะแบบเป็นแบบ Family Academy อะค่ะมันดียังไงอะคะแม่
ดียังไงคะ
ก็คือ ผมคือ คือใช่คือสามารถเรียนได้ตามศักยภาพของตัวเองครับ
ค่ะ
คือบางวิชาผมก็ไปไกลขนาดไหนก็เรียนตรงนั้นได้เลย
อ๋อก็แล้ว
คือไม่ต้องไปเรียนตามชั้นนะครับชั้นเรียน
เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาต้องเรียนตามชั้นเรียนคือเราจดทะเบียนกับกระทรวงศึกษา นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธนาจะมีใบรับรองมีใบประเมินเหมือนกับโรงเรียนเพราะเราเป็นผู้รับอนุญาตจัดการศึกษา
แล้วธนัทเนี่ยได้ฉายาปิกัสโซน้อยตั้งแต่อายุ4 ขวบด้วยได้มาได้ไงครับผม
3 ขวบ
3 ขวบ
ด้วย
3 ขวบ
ผมก็ยังไม่รู้ปิกัสโซน้อยคืออะไร
คุณรู้ไหมว่าปิกัสโซคืออะไร
ไม่รู้ครับผม
อ่ะฉะนั้นอธิบายให้แจ็คฟังสิครับ
ปิกัสโซตอนก็เป็นศิลปินคนหนึ่งนะครับ ซึ่งพวกผู้สื่อข่าวตอนที่ผมออกทีวีครั้งแรกๆก็ได้ให้ฉายานี้ให้ผมนะครับ
ผมทำอะไรคะตอนนั้น
ตอนนั้นผมยังมีแค่ก็ painting อย่างเดียวครับวาดรูปอย่างเดียว
นี่ไง
วาดรูปอย่างเดียว
รู้จัก painting ไหมคะคุณแจ็ค
painting รู้แปลว่า
ในแนวอะไร
ปิกัสโซไม่รู้
อันนี้คือแนวอะไรรู้ครับ
รู้ไหมครับแนวอะไร
abstract รู้จักไหมฮะ
อะไร abstract
ไอ้เครื่องซักผ้าเหรอ
ไม่ใช่นั่นมัน
ภาพที่น้องวาดเอง
ใช่
น้องวาดเอง
วาดเองเหรอนี่ต้อง3 ขวบ
มันจะเก่งเกินไปแล้วธนัทโอ้โห
3 ขวบ
ผมเป็นคนแบบ
ต้องขอบอกนิดนึงนะว่าหลังจากการที่ทำ research ทำวิจัยแล้วก็คุยกับที่บ้านหลังนี้นะผมขอสรุปนิดนึงว่าลูกของคุณเนี่ยเวลาอายุ2 ถึง 3 ขวบคุณต้องจับตาดูให้ดีนั่นคือช่วงพัฒนาการของเขาบางคนเนี่ยทิ้งไว้กับพี่เลี้ยงหรือทิ้งไว้กับคนที่ไม่ได้รักลูกเท่าไหร่นักพูดตรงๆก็คือจะไม่ได้สนใจการพัฒนาการของเด็กน้องธนัทเนี่ยเวลาเขานั่งอยู่หลังรถเนี่ยเขาจะพูดเหมือนกับว่าพ่อแม่ผมสังเกตอย่างง้นอย่างนี้มันต่างกันหรือเปล่าครับเนี่ยแล้วคุณพ่อคุณแม่จะจับได้เลยเออลูกฉันมีความชอบเรื่องนี้แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปดังนั้นช่วง 1 2 3 ขวบนี่ต้องอยู่กับลูกคุณนะเพื่อจะได้ดูอะไรจ๊ะ
แม่ผมไม่ปล่อยไว้ในบ่อนนะผมเลยรู้หมดเลยแมนยูเป็นยังไงลิเวอร์พูลเป็นยังไง
ต้องมีทักษะเรื่องนั้นไง
ใช่เป็นคนละอย่างกันนะ
ให้ธนัทเล่นดนตรีให้ฟังนิดนึงดีกว่า ผมขนลุกทุกครั้งเลยที่ได้ยินธนัทศรีไวลินนะครับอ่ะโมซาร์ทน้อยของเราพร้อมไหมครับเชิญครับ
อิจฉาเลยอ่ะ
ได้ไหม
เชิญอาจารย์แจ็คครับขอยืมหน่อยลูกอาจารย์แจ็คมา
เคยเรียน
กลัวพัง
กลัวพัง
เดี๋ยวไวโอลินพัง
นี่หนังสือของน้องทั้งหมดที่น้องเขาศึกษาอยู่ตอนนี้
ไม่แล้วตอนนี้ที่น้องธนาทำวิจัยกับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์แล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลใช่ไหมคะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ก็ที่มหิดลก็จะทำเป็นเรื่องโปรตีน crystallography ครับก็คือการตกผลึกโปรตีนบางชนิดออกมาคือคล้ายๆเป็นการแยกสารแบบหนึ่งก็คือตกผลึกให้มันคาดว่าเป็นโปรตีนเพียวๆแล้วก็เอาไปยิงรังสีเอ็กซเรย์ใส่เพื่อดูโครงสร้างของมันนะ
คุณคิดฟังรู้เรื่องไหม
ไปทำงานออฟฟิศ
แต่งงานกับพี่ไหมคะ น้องใจจัสตินแล้ว
มันจะช่วยอะไรโปรตีนนี่มันจะช่วยอะไรได้ลูก
คือโปรตีนบางตัวเนี่ยเราสามารถหาโครงสร้างของมันเพื่อไปแบบผลิตยา หรือว่าไปต่อยอดเป็นการทำส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการผลิตยาซะส่วนใหญ่
นี่เราคุยกับเด็กอายุ 11 อยู่เหรอเนี่ย
ผมว่าพูดมาจำสคริปต์ไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เรื่องจริงครับผม
นะโตขึ้นเป็นอยากเป็นอะไรเป็นหมอไหมเป็นหมอรักษาคนไหมช่วยหายาโรคมะเร็งอะไรอย่างงี้ไหมลูก
คือ ตอนนี้ยัง ไม่อยากตอบว่าเพราะคือผมต้องมีผมอยากเรียนรู้อะไรหลายอย่างครับ
เอางี้ธนัท
แล้วไม่อยากผูกมัดตัวเองด้วย
ว้ายโอ้โหธนัทพี่ขอหนึ่งอย่าง ตอนนี้เป็นช่วงใกล้สอบของเด็กนักเรียนหรือมหาลัยอะฝากให้น้องๆทางบ้านหน่อยดีกว่า
ก็คือถ้าอ่านหนังสือ
อ่า
ก็ตั้งใจอย่าไปทำอย่างอื่น คือ พูดไงปิดเฟซปิด IG ปิด Twitter ปิดไอโซเชียลมีเดียทั้งหลายทั้งปวงแล้ว จดจ่อกับการอ่านหนังสือ
ฟังไว้ฟังไว้เด็กใกล้สอบ
คุณทำได้ไหม
ผมจบปริญญาตรีแล้วครับผม
ธนัททำไมรอค่าอย่างเงี้ย
ต้องจับตาดูน้องธนัทให้ดีนะครับคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าไม่ได้แค่มาออกรายการเราในช่วงนี้แต่ช่วงหน้า เดี๋ยวเรามา
เดี๋ยว
ทดสอบ
ช่วงหน้ายังอยู่กับเรา
ทดสอบว่าใครจะอัจฉริยะกับกัน
ระหว่างน้องธนัท
ปริญญาตรีกับผมไหม
กับอาจารย์แจ็ค
ปริญญาตรีมรังสิต
เรามีคำถามทั้งหมดนะครับ 5 ข้อด้วยกัน แต่ละข้อเนี่ยเรามีเวลาให้ 15 วินาทีในการตอบคำถาม มาดูซิครับว่าใครจะชนะนะฮะ เขียนคำตอบลงในกระดาษด้วยนะครับ
กระดาษ
กระดาษกระดาษกระดาน
ได้
ระหว่างแจ็คเฉลิมพลกับน้องธนัท1 ใน
อายุ 11 ขวบเน้นแน่นอน11 ขวบ
15 11 ขวบ
24
25
ปริญญาตรีมรังสิต
แต่น้องธนัทนี่เด็กอัจฉริยะอันดับ
1 ใน 15 ของโลก
ปริญญาตรีมรังสิตไม่ให้เสียหน้ามา มาดิมาดิ
เริ่มเลยเอาอย่างนี้นะคะ เราจะเริ่มด้วยการเขียนคำตามคำบอกนะคะว่าให้เขียนคำว่าอะไรเริ่มกันแบบง่าย
จ้ะ
ๆเลย พฤหัสบดีภาษาอังกฤษเขียนว่ายังไง
พฤหัสบดีภาษาอังกฤษ
จับเวลา ไป
เรียบร้อย
เอาเสร็จแล้ว
น้องเสร็จแล้ว
แจ็คเสร็จยังฮะอาจารย์แจ็ค
โลกน้อง
นานไหมเนี่ย
ก็เห็นตาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แจ็คลอกโมฆะโมฆะ
เฮ้ยดูก่อนสิ
ไหนดูหน่อย
เราต้องให้เวลาเขาหน่อย
คุณคิดเหรอว่าเขาถูกอ่ะ
ดูสิ
Wednesday
Wednesday แล้ว
วันนี้วันพฤหัสแจ็ค
เว้นวันพฤหัสไว้ไง
เออ เพราะว่าวันพฤหัสไหว้พระพิฆเนศ
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนะ
ไปดูน้องธนัทซิ Thursday T H U R S D A Y อ่ะถูกต้องธนัทหนึ่งคะแนน
และคำนี้มันมีในโลกไหมเนี่ย
ไม่มี Wednesday ก็ไม่มีนะครับ
Wednesday เขียนอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวน้อง ๆ ทางบ้านจะเข้าใจผิดต้องมีตัว S เติมหลังดีเติม
W E D
ผมจบศิลป์ภาษาจีนครับ
อ๋อโอเค มาคำถามต่อไปฮะ
ค่ะ
ถามว่าโทรศัพท์ telephone เนี่ยภาษาอังกฤษ สะกดว่ายังไง
อ่ะ 15 วิครับ Telephone Telephone
เสร็จแล้ว
ถูกข้อ
ถูกข้อนี่กันนะ
ไหวไหมอ่ะ
ถูกข้อขอ
แกล้งใช่ไหม
น้องธนัทถูกอีกแล้วได้อีกหนึ่งแต้ม
ไม่ แจ็คไม่กล้าจริง เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ไม่กูไม่รู้จริง
อ่ะมาถึงข้อต่อไปของกิฟต์ค่ะ ประเทศไทยมีกี่จังหวัดคะ
โอ้อย่าเพิ่งลูกธนัทอย่าเพิ่งเปิดลูก
ธนัทเพิ่งเปิดธนัทเพิ่งเปิด อันนี้แจ็คน่าจะต้องได้
ถ้าไม่ได้ก็ต้อง
คนไทย
ถ้าไม่ได้ก็โง่แล้ว
เปิด
ธนัทเปิดแจ็คเปิดธนัท77แจ็ค76
บ้า77ปีไหนจังหวัด
จังหวัดใหม่บ้างจังหวัดใหม่เพิ่งเพิ่มมาคือจังหวัดบึงกาฬครับแยกมาจากหนองคาย
ธนัทได้ไป3คะแนน
พี่กาดได้คะแนนเต็มที่เลยใช่ไหม
76 เมื่อก่อนแต่บึงกาฬแยกมาจากหนองคายก็เลยเป็นจังหวัดที่77
แจ็คจะไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่หนูบอกแล้วว่าอย่าบอกชื่อมหาลัยอายเขา ไม่น่าบอกเลย
ต่ออ่ะมาฟังให้ดีข้อต่อไปครับ ลองคิดนะฮะเลขกันบ้างดีกว่านะครับ
เลขผม
จะหาวาระต่อไปที่ฟังให้ดีแจ็ครู้ใช่ไหมเรื่องเลขนี่เก่งมาก
เป๊ะเป๊ะ
2 บวก 3 ลบ2แล้วลบ1บวก5ลบ4บวก10หาร3เท่ากับเท่าไหร่ครับเริ่มจับเวลา
5 3
เอาล่ะแป๊บนึงนะครับเหลือ5วิครับ
น้องธนัทตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะน้องธนัทได้คำตอบแล้วลูก
3หมดเวลาชูป้ายครับ
โอ้
อะไร21
โอ้วิธีคิดไปอีก
คิดได้ยังไงจ๊ะ
เข้าไปใหญ่ละโชว์
อะไรเนี่ย
ก็3หาร5 3 5 21
บ้า
เอ้ย35 21ไง
เอาล่ะ ตอนนี้ชนะได้4แต้มผมภูมิใจในแจ็คมากแจ็คได้0คะแนนนะครับคุณผู้ชม
ผมเข้าวงการแต่เด็กผม
เดาไม่ผิดจริง
นี่เอามาสุดท้ายปิดท้ายเลยนะคะ
เอาง่ายๆมั่งดิ
ความรู้รอบตัวนะคะ อันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับว่านายบารักโอบามาประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของสหรัฐอเมริกา เป็นประธานาธิบดี คนที่เท่าไหร่
ของอเมริกาเริ่มจับเวลาอุ้ยอันนี้ยากไปไหมอะธัญญา
ไม่ยากหรอกเพราะว่าผมก็ติดตามเรื่อง
อาจารย์
เรื่องบารักเหรอ
เพราะว่าก่อนบารักโอบามาเนี่ยเป็นจอร์จ W. วูด เป็นจอร์จ W. วูดเนี่ยครับ
อะไรนะ
ก็ถูกเนี่ยก็ถูกนะก็ถูกนะ
ไหนดูสิอ่ะคนที่เท่าไหร่
คนที่เท่าไหร่32
โอ้ยอายุแล้วมั้งน่ะ
คำตอบจริงๆก็คือบารักโอบามาเนี่ยเป็นนายกเป็นประธานาธิบดีคนที่ 44ธนัทได้ไป
หมดเลย
หนูรู้เพื่อนหนูตอบอะไรรอบเอวบารัก
ถามเรื่องฟุตบอลปะล่ะ
พักกันแป๊บนึงครับ winner ของเราคือน้องธนัท